Miracle fruit
Don't cut, don't cut. Real life, real life.
พี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่อย่าเล่นหลาย วางลง Put on the table.
On the table.
<laughs> พี่น้อง อันนี้คือ miracle fruit ผลไม้มหัศจรรย์ ลูกมหัศจรรย์เด้อที่ยายมองเก็บมาอยู่จากบ้านพ่อยายมองมื้อเช้าจ้ะพี่น้อง วัน นี้
Eat that, eat that, eat the lemon. It's okay.
<laughs> วันนี้ยายมองสิ คือเขาสิมีลูกตอนหน้าหนาวเนาะ หลายๆ คนกะคิดว่า มะม่วงหาวมะนาวโห่ บ่แม่นเด้อจ้ะ อันนี้ผลเขา เฮากินน่ะ มันสิหวานๆ เนาะ พอเฮากินแล้วเรียบร้อย เฮากินบักนาวมันสิหวานจ้ะพี่น้อง You taste.
Eat, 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 eat,
เฮากิน เนี่ย
eat.
กินแบบนี้ You do like this. เนี่ย You do like this. อ่ะ ถ้าแม่นลูกเขาบ่ทันอันนั้น 1 minute 1 minute.
60, 59, 50, 57, 56.
เฮากะเอา เวลาเฮากิน เฮากะเอาลิ้นเฮากลัวๆ ให้ทั่วเนาะ กะว่าประมาณ 1 นาที เฮากะบีบ บีบใส่ปากเฮาเลยจ้ะพี่น้อง แล้วสิแสบพ่อใหญ่โรเจอร์
Delicious.
กินเบิ่ง เบิ่ง นี่ I do like this อ่ะ บ่ถึง 1 นาทีซ้ำพี่น้อง พ่อใหญ่โรเจอร์กินแล้ว <laughs> นี่ like this.
What? The juice?
หวานแฮงจ้ะพี่น้อง หวานหอมแซ่บ <laughs> Delicious.
No.
อุ้ย เฮ็ดตาแบบนี้บ่แม่นตาส้มเด้อพี่น้อง เฮ็ดตาแบบนี้
You're killing me.
อันเปลือกบักนาวนี่มันกระเด็นเข้าตา แซ่บจ้ะพี่น้อง หวาน ไปหามาปลูกเด้อจ้ะ Miracle fruit ลูกมหัศจรรย์จ้ะพี่น้อง นั่นล่ะ บ่แม่นมะม่วงหาวมะนาวโห่เนาะ ก็สิมีหลายๆ คนคิดว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่ ยายมองลงคลิปทุกปีจ้ะพี่น้อง แล้วก็ยายมองเอามาปลูกไว้อยู่สวนยายมอง สวนใหม่หลังบ้าน
You want this one?
อยู่
Me?
อยู่ บัดนี้กะ แล้วก็ยายมองมี ยังบ่ทันได้ปลูกอีกสี่ต้นจ้ะพี่น้อง ยายมองซื้อมาไว้ด้นแล้วเนาะ แต่ว่าบ่ทันได้ปลูกจักเทื่อ <laughs> เขามีหน่วยตั้งแต่บ่ทันได้ปลูกอะจ้ะพี่น้อง ตอนใหม่ๆที่เขาฮิตกันใหม่ๆน่ะ สิต้นแพงแฮงต้นหลายพันจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ต้นบ่จักบาทจ้ะพี่น้อง มันหวานหอมแซ่บ ถ้าแม่นกินหลายๆหน่วยแฮงแต่สิแซ่บแฮงจ้ะพี่น้อง โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> เพิ่นมาจากออกกำลังกายจ้ะพี่น้อง
You're trying to kill me, I know it. <laughs>